จ้า อืมต้นนี้ก็กำลังงามต้องใส่ปุ๋ยพรวนดินเขาอีกหน่อยเนาะ จ้า อืมต้นนี้ก็กำลังงามต้องใส่ปุ๋ยพรวนดินเขาอีกหน่อยเนาะ อันไหนลูกสุกลูกเหลืองก็ไว้ทำพันธุ์ เห็นไหมทุกคนเนี่ยตะไคร้ <laughs> ที่ลงคราวโน้นนะคะกำลังงามแล้วจ้ะ ดินโอ้ยไม่ได้มาหลายวัน เหลืองหมดแล้วจ้า <laughs> มะเขือรจนีโหแล้วลูกใหญ่เหมือนกันนะคะมะเขือเปราะกรอบๆอร่อยอร่อยจ้า กำลังงามเลยจ้าตะไคร้ ลงแบบ เอาน้องตะไคร้ปลูกง่ายค่ะทุกคนเนาะตะไคร้ปลูกง่ายแค่ลงดินโอ้ยไม่ได้มาหลายวัน เหลืองหมดแล้วจ้า <laughs> มะเขือรจนีโหแล้วดูค่ะ <laughs> มีหลายลูกเลยเหลืองหมด ไปทำพันธุ์แล้วกันค่ะ วันนี้บรรยากาศดีอยู่จ้าที่สวน เราอยากกินอะไรก็ปลูกอันนั้น ปลูกอะไรก็ได้กินอันนั้น พอได้กินอยู่จ้าดีค่ะเนาะเราปลอดสารไม่ต้องซื้อ เพื่อนๆก็ ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเอาไปกินได้นะคะ โซนอยู่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ เพื่อนๆก็ ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเอาไปกินได้นะคะ โซนอยู่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ <laughs> ปลูกไว้กินเฉยๆเนี่ยแล้วยาวไปอย่างงู้น แล้วเราจะกินทันกันไหม ดูค่ะ <laughs> มีหลายลูกเลยเหลืองหมด ไปทำพันธุ์แล้วกันค่ะ พยายามค่ะ เดี๋ยวใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยพรวนดินใหม่แล้วค่ะเนาะ ว่าเขาจะสวยงามขึ้นในต้นก็ใหญ่ดีนะคะ พอได้กินอยู่จ้าดีค่ะเนาะเราปลอดสารไม่ต้องซื้อ ดูค่ะ เนาะที่สวนกับบ้านก็อยู่ห่างกันเนี่ยค่ะ ไม่ได้อยู่ใกล้ๆบ้านเนาะนานๆจะมาทีไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราก็ไว้เก็บทำพันธุ์เนาะ พามาดูปลาปลาก็ไม่ พอได้กินอยู่จ้าดีค่ะเนาะเราปลอดสารไม่ต้องซื้อ เพื่อนๆก็ ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเอาไปกินได้นะคะ โซนอยู่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ ดูค่ะ เนาะที่สวนกับบ้านก็อยู่ห่างกันเนี่ยค่ะ ไม่ได้อยู่ใกล้ๆบ้านเนาะนานๆจะมาทีไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราก็ไว้เก็บทำพันธุ์เนาะปล่อยน้ำลงใหม่เลี้ยงใหม่ จ้าคลิปนี้รจนีก็ขอจบลงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมจ้าเขาก็ขึ้นให้เราแล้ว จ้า ดูค่ะกำลังงามเลย บ่อทางนู้นก็เมื่อวันก่อนเขาก็ดูด <laughs> ปลูกไว้กินเฉยๆเนี่ยแล้วยาวไปอย่างงู้น แล้วเราจะกินทันกันไหม เราอยากกินอะไรก็ปลูกอันนั้น ปลูกอะไรก็ได้กินอันนั้นขึ้นเลยจ้า อ่าทางนู้นโอ้ คุณพ่อบ้านเขา มาพรวนดินทางนี้แล้วจ้ะ ขนาดจะใส่ปุ๋ยไปแล้ว พอได้กินอยู่จ้าดีค่ะเนาะเราปลอดสารไม่ต้องซื้อ ปล่อยน้ำลงใหม่เลี้ยงใหม่ จ้าคลิปนี้รจนีก็ขอจบลงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมจ้าค่ะเนาะที่สวนกับบ้านก็อยู่ห่างกันเนี่ยค่ะ ไม่ได้อยู่ใกล้ๆบ้านเนาะนานๆจะมาทีไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราก็ไว้เก็บทำพันธุ์เนาะ พามาดูปลาปลาก็ไม่ จ้า อืมต้นนี้ก็กำลังงามต้องใส่ปุ๋ยพรวนดินเขาอีกหน่อยเนาะ โอ้ยไม่ได้มาหลายวัน เหลืองหมดแล้วจ้า มะเขือรจนีโหแล้ว พามาดูปลาปลาก็ไม่มา ปล่อยน้ำลงใหม่เลี้ยงใหม่ จ้าคลิปนี้รจนีก็ขอจบลงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมจ้าเป็นบอกกุ้งค่ะ ดูดจับไปแล้ว ทีนี้เขาก็จะดูค่ะ <laughs> มีหลายลูกเลยเหลืองหมด ไปทำพันธุ์แล้วกันค่ะ ลูกใหญ่เหมือนกันนะคะมะเขือเปราะกรอบๆอร่อยอร่อยจ้า อืมจ้า อืมต้นนี้ก็กำลังงามต้องใส่ปุ๋ยพรวนดินเขาอีกหน่อยเนาะ พอได้กินอยู่จ้าดีค่ะเนาะเราปลอดสารไม่ต้องซื้อ ปล่อยน้ำลงใหม่เลี้ยงใหม่ จ้าคลิปนี้รจนีก็ขอจบลงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมจ้า จ้า อืมต้นนี้ก็กำลังงามต้องใส่ปุ๋ยพรวนดินเขาอีกหน่อยเนาะ โอ้ยไม่ได้มาหลายวัน เหลืองหมดแล้วจ้า มะเขือรจนีโหแล้ว พามาดูปลาปลาก็ไม่อันไหนลูกสุกลูกเหลืองก็ไว้ทำพันธุ์ เห็นไหมทุกคนเนี่ยตะไคร้ ที่ลงคราวโน้นนะคะกำลังงามแล้วจ้ะ ดินอันไหนลูกสุกลูกเหลืองก็ไว้ทำพันธุ์ เห็นไหมทุกคนเนี่ยตะไคร้ ที่ลงคราวโน้นนะคะกำลังงามแล้วจ้ะ ดิน พามาดูปลาปลาก็ไม่ลูกใหญ่เหมือนกันนะคะมะเขือเปราะกรอบๆอร่อยอร่อยจ้า เป็นบอกกุ้งค่ะ ดูดจับไปแล้ว ทีนี้เขาก็จะ เราอยากกินอะไรก็ปลูกอันนั้น ปลูกอะไรก็ได้กินอันนั้น ดูค่ะ <laughs> มีหลายลูกเลยเหลืองหมด ไปทำพันธุ์แล้วกันค่ะ เพื่อนๆก็ ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเอาไปกินได้นะคะ โซนอยู่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ เขาก็ขึ้นให้เราแล้ว จ้า ดูค่ะกำลังงามเลย บ่อทางนู้นก็เมื่อวันก่อนเขาก็ดูด อันไหนลูกสุกลูกเหลืองก็ไว้ทำพันธุ์ เห็นไหมทุกคนเนี่ยตะไคร้ ที่ลงคราวโน้นนะคะกำลังงามแล้วจ้ะ ดินเขาก็ขึ้นให้เราแล้ว จ้า ดูค่ะกำลังงามเลย บ่อทางนู้นก็เมื่อวันก่อนเขาก็ดูด จ้า ต้นนี้ก็กำลังงามต้องใส่ปุ๋ยพรวนดินเขาอีกหน่อยเนาะ ขึ้นเลยจ้า อ่าทางโน้นโอ้ คุณพ่อบ้านเขา มาพรวนดินทางนี้แล้วจ้ะ ขนาดจะใส่ปุ๋ยไปแล้ว ปล่อยน้ำลงใหม่เลี้ยงใหม่ จ้าคลิปนี้รจนีก็ขอจบลงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมจ้ายามค่ะ เดี๋ยวใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยพรวนดินใหม่แล้วค่ะเนาะ ว่าเขาจะสวยงามขึ้นในต้นก็ใหญ่ดีนะคะดูค่ะ เนาะที่สวนกับบ้านก็อยู่ห่างกันเนี่ยค่ะ ไม่ได้อยู่ใกล้ๆบ้านเนาะนานๆจะมาทีไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราก็ไว้เก็บทำพันธุ์เนาะ ดูค่ะ <laughs> มีหลายลูกเลยเหลืองหมด ไปทำพันธุ์แล้วกันค่ะ จ้า อืมต้นนี้ก็กำลังงามต้องใส่ปุ๋ยพรวนดินเขาอีกหน่อยเนาะ เป็นบอกกุ้งค่ะ ดูดจับไปแล้ว ทีนี้เขาก็จะเยอะดีค่ะ แล้วจะกินทันกันไหมคะทุกคนเนี่ย คือเราไม่ได้ กำลังงามเลยจ้าตะไคร้ ลงแบบ เอาน้องตะไคร้ปลูกง่ายค่ะทุกคนเนาะตะไคร้ปลูกง่ายแค่ลงดิน เดี๋ยววันนี้ ทีนี้ก็จะใส่ปุ๋ยพรวนดินตรงโคนๆให้เขาหน่อยเนาะ เราอยากกินอะไรก็ปลูกอันนั้น ปลูกอะไรก็ได้กินอันนั้น เราอยากกินอะไรก็ปลูกอันนั้น ปลูกอะไรก็ได้กินอันนั้นปล่อยน้ำลงใหม่เลี้ยงใหม่ จ้า